สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกันสำหรับกิลครึ่งแรกเราก็จะเป็นสังหารมนุษย์ได้ damage เพิ่ม ห้า เท่าระวังติดช็อต แล้วก็ตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีฟ้าได้ก็จะโดนหั่น damage เหลือหนึ่งในสองตัวละครที่เป็นตีสีแดงเนี่ยจะได้ damage เพิ่ม สอง เท่าเนาะแล้วก็ถ้าไม่ตายก็จะโดนหั่น damage เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลย อ่ะสำหรับสังหารมนุษย์เนาะที่เป็นตีสีแดงหรือตีระยะใกล้เนี่ยก็มีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งตัวละครเนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยเนาะในตอนนี้ ซึ่งสาย skill ที่แนะนำเป็นตัว main เนาะก็หลักๆเลยก็คือซุยฟง ซุยฟงร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ออกมาใหม่ล่าสุดเนาะแล้วเขาก็ได้ในเรื่องของ เอช พี แปดสิบ ได้ในเรื่องของ hit skill บวกสองด้วยก็เป็นตัวหนึ่งที่แรงที่สุดแล้วในตอนนี้เนาะสำหรับสาย skill week นี้ เพราะว่ารองลงมาก็อาจจะแบบมาชิโร่หรืออิคาคุซุยฟงที่เป็นสังเวียนอะไรเงี้ยก็พอเล่นได้อยู่แต่ว่า ถ้าเป็น very hard เนี่ยก็อาจจะพอไหวเนาะแต่พอเป็น Nightmare เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างลำบากถ้าตัวข้างไม่ค่อยดีด้วยเนี่ย ก็ยิ่งเล่นยากเนาะ แล้วตัวข้างเองเนี่ยสำหรับตัว sup เนาะที่ดีที่สุดตอนเนี้ย ก็มี จี โอ เวก้า จี โอ เวก้า เนี่ยมีอาบิตีกิลอยู่ แต่รู้สึกเขาจะได้มาแค่อย่างเดียวเนาะก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นตัวเดียวที่มีอาบิในการตีกิล เป็นสายตีปกติเนาะไม่งั้นก็อาจจะมีแบบโคมามุระที่พอช่วยได้เนาะโคมามุระเขาก็เป็นตัว พี วี พี ก็อาจจะพอเอามาใช้ได้เพราะว่าโคมามุระเองก็แรงประมาณนึงเนาะมีฮิตโจมตีปกติบวกสองนะถ้าจำไม่ผิด อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเอามาเป็น sup เนาะก็คือซัตสึกิถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ซุยฟงเนาะ ก็จะมีซัตสึกิที่น่าจะเอามาเป็นตัว buff ที่ดีที่สุดในตอนนี้เนาะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ก็ หาได้จากหอคอย แล้วก็มี buff ใน skill สองเนาะ ก็ดีที่สุดแล้ว ถ้าเป็นตัว sup เอาเอาให้มี buff แล้วตรงสังหารเนี่ย แต่ถ้าเกิดเรามีแบบซุยฟงอยู่แล้วเป็นตัว main เนี่ย ตัว buff เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นเนาะเพราะซุยฟงเนี่ย skill สองเขามี buff อยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเอาตัว buff มาช่วยอะไร หาเป็นตัวสายตีปกติก็ได้เนาะ ตัวละครเนี่ยโดยรวมจริงคือเรียกได้ว่าน้อยมากๆ แล้วก็ถ้าไม่มีซุยฟงก็เล่นได้ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าซุยฟงคือแรงที่สุดแล้ว และตัว sup เองเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาเลย ตัว sup ที่เป็นสายตีปกติเนี่ย เรียกได้ว่าตั้งแต่ จี โอ เวก้า ก็คือไม่มีเลยที่แบบออกมาเพื่อตีกิวเนี่ย ก็เลยอาจจะเป็น week ที่ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาตีกิวกันเนาะเราก็ต้องเคลียร์ตั้งแต่ hard เนาะ มันเรียกประวัติไม่ได้อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราเซตตัวละครไปเลยเนาะเพราะมันดึงประวัติจากตี hard ได้อยู่แล้ว ก็ตัวละครเนาะของเราเรามีซุยฟง เราก็จะใช้เป็นซุยฟงนั่นแหละ ก็ซุยฟง พันพันปีเนาะไม่ใช่ซุยฟงเขียว ของที่ใส่เนาะก็จะเป็น มันมีสติกเกอร์เนาะของเผ่ามนุษย์อยู่ตอนนี้เป็นสติกเกอร์ที่เพิ่มมา ก็จะใส่เป็นถ้วยบดชาเนาะเป็นสติกเกอร์เผ่ามนุษย์แล้วก็ เป็นลูกบอลกะโหลกอ่ะสติกเกอร์มนุษย์ ลิงก็เน้นไปที่เลือดเต็ม กับลด cooldown อย่างแบบเลนจี ฮิเมะ แล้วก็แชร์ละกัน อ่ะส่วนตัวถัดมาเนาะตัวถัดมาก็ จีโอเวก้า เดี๋ยว จีโอเวก้าเป็นลิงไปเนี่ย อ่ะเอา จีโอเวก้ามา คือตัวละคร sup คือแบบน้อยมากๆนอกจาก จีโอเวก้าก็แทบจะไม่มีใครแล้ว จีโอเวก้าเดี๋ยวใส่สติกเกอร์เหมือนกันเนาะเป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็น่าก็เป็นสติกเกอร์ไป เราทำสติกเกอร์มนุษย์มาหรือเปล่านะ หาแป๊บ สติกเกอร์มนุษย์ น่าจะ เหมือนไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้ทำมาหรือเปล่า ไม่มี งั้นเดี๋ยวแป๊บงั้น ไม่เป็นไรใส่เป็นเดี๋ยวล่อโลกไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำ ลิงก็เน้นตีปกติ สามสิบ สามสิบ น่าจะใส่สามสิบ แต่ จีโอเวก้าเขาไม่กันช็อตเนาะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเอา ตัวละครมาช่วยกันช็อตก็คือ ซุยฟงว่ายน้ำ แต่มันจะไม่ตรงสีแต่เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ว่ามันไหวหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่กันช็อตอะแล้วมันเป็นบ่อช็อตมันก็ ไม่ค่อยได้มันไม่สามารถที่จะแบบ ปล่อยไปได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราใช้โคมามูระเนาะตัว พี วี พี โคมามูระ กระต่ายไม่เคยเดี๋ยวเซตกระต่ายเราไปไหนอะ หาของ ไม่เจอ โคมามูระใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติ สติกเกอร์มนุษย์ถ้ามีก็ใส่เนาะ อันนี้เราน่าจะทำไว้อยู่โอเค ไม่มีสีเขียว โคมามูระเขากันช็อตอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจก็ เน้นเพิ่ม damage โจมตีปกติไปเลยสามสิบ สามสิบ สามสิบให้หมดเลย แต่อันนี้ลง hard น่าจะยังไม่ยาก เดี๋ยวไปดูในแม่ละกันเนาะอันนี้ลงไปก่อน ถ้าเรากดพุ่งสุยฟงไปเลยได้ไหม อันนี้ลง hard มันไม่ยากอยู่แล้ว ชิวๆ
私を 葬れると思ったか。
very hard อาจจะตึงขึ้นมาหน่อย Nightmare ก็อาจจะตึงมากขึ้นอีกนิด อ่ะ เดี๋ยวเราไปลง very hard เนาะ very hard เราก็ดึงประวัติจาก hard เมื่อกี้ได้เลย อ่ะ ลง
見せてやろう。
ไม่รู้ว่า hard จะตึง very hard จะตึงแค่ไหนด้วย จริงน่าจะกด skill buff หรือ skill หนึ่งซุยฟงมันลำบากไปหน่อย มันต้องเข้าไปใกล้ ใกล้บอสใกล้มอนแล้วแบบเป็นมนุษย์เนี่ยโคตรน่ากลัว ยังดีว่า skill สามเขาค่อนข้างโอเคนะ มันเคลียร์มอนได้ดีอยู่ กว้างอยู่ โอเค รอดอยู่ ถ้าเล่นไม่พลาดเนี่ยก็ได้อยู่ แต่มอนมนุษย์มันก็อาจจะลำบากนิดนึง
私を葬れると思ったか。
มาเดี๋ยวเราไปลง Nightmare กันต่อ แต่ก่อนจะไปลงเดี๋ยวเราไปเอาสติกเกอร์มนุษย์มาก่อน มา เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนของ Geo Vega เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลือก Nightmare ก่อน เอาของ Very Hard แล้วก็เปลี่ยน Yellow Hollow เป็นสติกเกอร์แทน เพราะว่าไม่งั้นเลือด Geo Vega มันน่าจะน้อยไปหน่อย กลัวตายไม่ใช่อะไรหรอก ใส่เป็นสติกเกอร์แทน นะ เดี๋ยวมันลองลง Nightmare ดู น่าจะผ่านได้อยู่นะ ถ้าไม่พลาดปะ ถ้าไม่พลาดคิดว่า น่า น่าจะรอดได้แหละ อย่างน้อยซุยฟงเขาก็เป็นส สถานะแบบติดช็อตอะ มันก็น่าจะพอไหว ถ้าไม่โดนมอนแกงอะนะ แล้วเราตีไม่โดนบอสเลยพี่เจ้า เรากด skill ไม่ค่อยดีเลยอะ เฮ้ย เกือบแล้ว ยังดีว่ามอนรอบเนี้ยมันไม่ได้โหดเท่ากับรอบของพวกเกรมมี่เคมรอบที่แล้วเนาะ ไม่งั้นน่าจะไม่ไหว เพราะซุยฟงมันไม่ได้แรงเบอร์นั้นด้วย ก็ได้อยู่ ถ้า Geo Vega จริงๆ Geo Vega เนี่ยอาจจะลองไม่ใส่กันช็อตดูก็น่าจะไหวนะ
私を葬れると思ったか。
เออเหมือนเราลืมบอก ability ที่เราใส่เนาะ เดี๋ยวเราดู ability หน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ability ที่เราใส่หน่อยแล้วกันนะ เราลืม ซุยฟงเนี่ยเรามีคัมภีร์เดียวเนาะ โบนัสเป็นเลือดเต็มกับติดช็อตตีแรงขึ้น เพราะว่าซุยฟงเนี่ยเขามีเพิ่มอัตราติดช็อตให้กับมนุษย์เนาะ ก็มันก็โอเคที่จะใส่ จะใส่เป็น critical ก็ได้เนาะ ส่วน จี โอ เวก้า เนี่ยเรา มี สี่ทับห้า เราอัพเต็ม max โบนัสเนี่ยจะเป็นการช็อต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เอ ที เค สองร้อย แล้วก็โคมามุระ โคมามุระเราใส่เป็นในเรื่องของ ติดช็อตตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะกับ เอ ที เค จริงๆเราใส่เป็น critical ก็ได้เพราะว่าโคมามุระจริงๆมันมีคัมภีร์เดียว แต่ว่าอันนี้เราใส่เป็น เอ ที เค เนาะเผื่อเอาไปลิงก์เอาไปอะไรด้วย เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนลิงก์ให้ จี โอ เวก้า แบบสมมติถ้าเกิด จี โอ เวก้า ไม่กันช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย มันจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าดูจากบ่อเนี่ยอาจจะพอได้นะ เรา เรารู้สึกว่าบ่อมันก็มีพื้นที่อยู่ ถ้า จี โอ เวก้า มันเป็นตัวตีใกล้ด้วยเนี่ย มันก็น่าจะไปยืนตรงกลางอยู่ อาจจะพอรอดได้อยู่ เดี๋ยวลองดูไป เอ้ย <laughs> ไม่รอด ไม่ติดช็อตเฉย เอาใหม่ ไป ต้องให้มัน คือถ้าแชร์ติดช็อตมันจะพอดี เนี่ย โอ้ ไม่ติด อีกรอบ อีกรอบ บอกเลยว่าซุยฟง skill มันมีข้อเสียนะ skill อี เอ็กซ์ มันอะ เดี๋ยวเราปรับก่อน พุ่งไปไหนแหละ พี่พุ่งไปทางไหน บอสอยู่ไหน ก็น่าจะได้อยู่นะ บ่อมันไม่ค่อย บ่อมันไม่ค่อยกว้างมากด้วย เหมือนจะเร็วขึ้นนิดหน่อย แต่จังหวะแรกค่อนข้าง คือไอ้ skill อี เอ็กซ์ ซุยฟงไม่รู้จะใช้ดีหรือไม่ดี คือใช้เนี่ยมันก็ช่วย ตอนจังหวะแรกที่เราอยู่ไกลบอสมากๆอะมันก็ดีอยู่ แต่ว่าถ้าบอสไม่ติดช็อตคือโดนสวนเลย สองรอบเมื่อกี้ที่โดน อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักรอบแล้วกัน มา มาลองอีกสักรอบแล้วกันนะ ตัวเหลืออยู่หน่อยนึง คือ skill ซุยฟงมัน อี เอ็กซ์ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยดีขนาดนั้นอะ โอเค ยังดีว่ามันเป็นสถานะช็อตเนี่ยซุยฟงเนี่ย ถ้าไม่ช็อตนี่คือแบบ ลำบากอยู่ เพราะบอลมันเป็นพวกมนุษย์ด้วย <laughs> อะไรด้วย ถ้าไม่มีเรื่องช็อตนี่แบบ ทุลักทุเลอยู่ น่าจะได้ประมาณนี้แหละ
私を葬れると思ったか。
ประมาณยี่สิบ โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณยี่สิบ โอเคก็อันนี้มีซุยฟงเนาะมันเลยค่อนข้างง่าย แต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าแบบไปใช้มาชิโร่หรือว่าอิคาคุอะไรเงี้ยจะแบบประมาณไหน เพราะว่าเราเองก็ไม่มีเนาะเราไม่สามารถลองได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย